เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานทำบุญฉลองอายุครบ แปดสิบแปด ปี ของหลวงปู่โต๊ะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลักษณะเหรียญเป็นรูปทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเห โดยปกติเหรียญรุ่นนี้ ใบหน้าหลวงปู่จะดูตื้นๆไม่ค่อยคมชัด และปลายจมูกจะไม่โด่งแหลม เหมือนเหรียญพิมพ์อื่นๆ ซึ่งเกิดมาจากแม่พิมพ์ในการปั้มเหรียญ มีจำนวนในการจัดสร้างดังนี้ เนื้อทองคำจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อนาคจำนวน ห้าสิบ เหรียญ เนื้อเงินจำนวน ห้าร้อย เหรียญ เนื้อนวโลหะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เนื้อทองแดงจำนวน สองหมื่น เหรียญ โดยมีหลักในการพิจารณาแยกบล็อกดังนี้ เหรียญเสมาหลังยันตรีเนื้อนวโลหะ บล็อกนวานิยมสุดจะมีรอยเส้นแตกคมๆ วิ่งเป็นแนวโค้งด้านหลังเหรียญ ตรงบริเวณตัวหนังสือคำว่าเดือน ห้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยให้ยึดเส้นนี้เป็นหลัก บล็อกนี้จะไม่มีปรากฏในเนื้อทองคำ หรือเนื้อเงินและในเนื้อทองแดง จึงเรียกบล็อกนี้ว่าบล็อกนวานิยมสุด เพราะจะพิจารณาได้ง่ายที่สุดว่า เป็นบล็อกนวาเนื้อนวะ โดยสามารถสรุปได้เลยว่า ถ้าเป็นบล็อกนี้จะเป็นเนื้อนวโลหะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรียญเสมาหลังยันตรี เนื้อทองแดงบล็อกขีด จะมีขีดรอบหัวยันตรี บริเวณด้านหลังตรงกลางแถวบน ซึ่งจะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุดในเนื้อทองแดง บล็อกนี้มักจะพบในเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อทองแดง พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตา มหานิยมโชคลาภ แคล้วคลาดเป็นเลิศ